สวัสดีค่ะ เรามาพบกันอีกครั้งแล้วนะคะ ในช่วงของศึกษานิเทศคู่คิด มิตรคู่โรงเรียน เรียนท่านผู้บริหารสถานศึกษา ข้าราชการครู และบุคลากรทางการศึกษาทุกท่าน ดิฉัน นางสาวสันนิชาปรวัตรศึกษานิเทศชำนาญการพิเศษ สำหรับวันนี้ดิฉันได้รับมอบหมายในเรื่องของหลักสูตรการศึกษาปฐมวัย สำหรับงานหลักสูตรการศึกษาปฐมวัยในช่วงสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 การจัดการเรียนการสอนก็ต้องมีการปรับให้เข้ากับบริบทของสถานศึกษา ซึ่งในวันนี้ ดิฉันจะขอเรียนให้ทราบว่า ในการออกนิเทศครั้งต่อไปนะคะ ก็คือช่วงเดือนมกราคมพุทธศักราช 2565 ในช่วงของสัปดาห์ที่ 1 และสัปดาห์ที่ 3 ของเดือนนะคะ จะมีการนิเทศติดตามในเรื่องของการจัดประสบการณ์การเรียนการสอนระดับปฐมวัย งานธุรการชั้นเรียน และแผนการจัดประสบการณ์ ซึ่งศึกษานิเทศจะเข้าไปดูในส่วนของการดำเนินการ สอบถามประเด็นปัญหาต่างๆที่พบ และแนวทางการแก้ปัญหา ซึ่งก่อนที่จะลงไปนิเทศนั้น กลุ่มนิเทศ ก็จะได้มีหนังสือแจ้งให้สถานศึกษาทุกแห่งได้ทราบ ค่ะ อีกเรื่องนะคะเป็นข่าวจากกลุ่มนิเทศนะคะ ในเรื่องของโครงการหลักตามกลไกกสจนะคะ ซึ่งมีโครงการด้วยกัน 3 โครงการดังนี้ 1. โครงการสร้างและส่งเสริมความเป็นพลเมืองดี ตามรอยพระยุคลบาท ด้านการศึกษาสู่การปฏิบัติ 2. โครงการขับเคลื่อนงานด้านสถานศึกษาพอเพียง ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงด้านการศึกษา และ 3. โครงการสนับสนุนการดำเนินงาน โครงการอนุรักษ์พันธุกรรมพืช อันเนื่องมาจากพระราชดำริ ค่ะ ก่อนจะจากกันวันนี้ ก็ขอให้ทุกท่านดูแลสุขภาพอนามัย ปลอดภัย ปลอดเชื้อทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะ